สวัสดีครับ พี่น้องเราอยู่กับ Channel Coma Review นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นหุ่นประกอบร่างนะครับ จากขบวนการชินเคนเจอร์กันอีกหนึ่งชุดนะครับ ก่อนจะไปเล่น DX ตัวต่อไปเดี๋ยวผมขออนุญาตสลับมาเล่นเป็น ชุด minipla กันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ คราวที่แล้วเราดู ในเวอร์ชัน DX ตัวชินเคนโอไปแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในเวอร์ชัน minipla กันบ้างเนาะว่าจะมีรูปร่างลักษณะแตกต่างอะไรกันยังไงประมาณไหนนะครับโอเค อันนี้จะเป็น minipla นะครับที่ออกมาเมื่อหลายปีที่แล้วผมจำไม่ได้ว่า ปีอะไรรู้สึกจะเป็นปี 2009 หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมซื้ออ่ะคือหลายปีมากๆแล้วนะครับ ก็คือตอนนั้นเหมือน เมืองไทยอ่ะเขาเอาเข้ามาขายตามบิ๊กซีตามอะไรประมาณนี้แล้วผมก็ ด้วยความที่ตอนนั้นรู้สึกว่า ชอบมันมั้ง <laughs> แต่ว่าตอนนั้นหนังยังไม่ได้ดูนะ ก็เลยซื้อมานะครับ แล้วซื้อมาแล้วก็มีการเอามาจับมาทำสีด้วยครับ นี่คือในชุดเนี่ยจะผ่านการทำสีมาหมดแล้วนะครับ แต่ว่า อันนี้จะไม่ได้ทำสีแบบเหมือนที่ผมทำช่วงนี้คือช่วงนี้นี่คือจะทำทั้งตัวเลยใช่ไหมทำทุกชิ้นทำทุกอย่างอะไรเงี้ยเลย แล้วก็ จะใช้ airbrush อะไรเงี้ยในการช่วยในการ ทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่า ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ผมใช้มือ paint หมดเลยนะครับ ก็คือ ทาแต้มเพิ่มในส่วนต่างๆ ที่มันขาดหายไปอะไรประมาณนี้แล้วก็ในส่วนที่ เป็นสีหลักอย่างเช่นสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินอะไรประมาณนี้ก็จะมีส่วนที่แบบผมไม่ได้ทำสีไว้ ก็คือจะทาแค่แต้ม เพิ่มเติมมาในส่วนที่มันขาดหายไปแค่นั้นเองนะครับ ก็จะ งานก็จะ ถามว่าหยาบไหมก็ไม่เชิงหยาบนะ <laughs> จริงๆคือผมรู้สึกว่ามันก็สวยเป็นเน้นเป็นของเล่นอะไรเป็นแบบสไตล์มันไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็ในชุดนี้นะครับก็จะมีประกอบไปด้วย 5 ตัวเหมือนกับเจ้าตัว DX ทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นลูกเล่นที่เอามาสามารถประกอบร่างรวมกันเป็นชินเคนโอได้เหมือนกันนะครับ ก็จะ ประกอบด้วยโอริงามิ 5 ตัวเหมือนกันจะมีชิชิโอริงามินะครับ มี ริวโอริงามิ มีคุมะโอริงามิ มีซารุโอริงามิ แล้วก็มีคาเมะ โอริงามินะครับ ซึ่งรูปร่างเนี่ยของแต่ละตัวมันจะสามารถ แปลงร่างเป็น Emblem Mode ได้ด้วย แล้วก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นโหมด สัตว์ได้ด้วยเหมือนกันเลยเหมือนกับ DX เลยนะครับ แต่ว่ารูปร่างจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนี่อย่างตัว Emblem ของ ตัวชิชิเนี่ยก็จะเห็นชัดว่าช่วงขาตรงนี้มันจะมียาวออกมาแล้วก็ดูใหญ่กว่าตัว DX เยอะนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยมันรวมร่างกันแล้วมันจะกลายไปเป็นหุ่นชินเคนโอที่ผมว่ารูปร่างสวยกว่า DX เยอะเลยนะครับ ตอนนั้นที่ผมไม่ซื้อ DX เพราะว่า มาซื้อตัวนี้เพราะว่ารู้สึกว่ารูปร่างมันสวยดี แล้วก็ราคาก็จะไม่แพงมากด้วยอะไรเงี้ยนี่จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมข้างในก็จะ ทาแค่เก็บตรงขอบนะ <laughs> ข้างในก็จะไม่ได้ทำสีอะไรไว้จะเป็นสีแดงๆเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ไอชิ้นสีดำพวกนี้นี่ทาหมดเลยนะ ตอนนั้นแบบขยันขยันนะ เนี่ยประมาณนี้ข้างหน้าจะเป็น สัญลักษณ์รูป ตัวหนังสือที่แปลว่าไฟเหมือนกันเลยแล้วก็ แต่ว่าตัวของ minipla เนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำมา มีรูโหว่มีอะไรเงี้ยเยอะกว่า DX นะครับมันทำให้ พอเป็น emblem แล้วมันดู สวยสู้ไม่ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูนะเปรียบเทียบกัน2เวอร์ชันนะครับนี่ประมาณอย่างนี้ นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของชิชิแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งข้อเสียก็คือมันยืนไม่ได้นะตัวนี้ มัน ด้วยความที่ขามันแบบไม่เสถียร นะครับอันนี้จะเป็นตัวริว จะเป็นอย่างนี้อันนี้สีน้ำเงินก็อย่างที่บอกไว้คือไม่ได้ทำสีนะครับตรงสีดำนี่จะใช้แค่ระบายเอาอย่างเดียว นี่ประมาณนี้สีทองนี่ก็ตอนนั้นใช้สีทองของมิสเตอร์ฮอบบี้หรือว่ากันเซ่เบอร์9เลยนะครับก็ ประกายทองก็จะเป็นทองแบบประมาณนี้ <laughs> ไม่ได้ทองแบบไสยศาสตร์เหมือนซาไบโกตอนนี้นะครับอันนี้จะเป็นส่วนของคุมะ ประมาณอย่างนี้ นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของซารุ เป็นลิงตัวนี้จะซารุเนี่ยทำเยอะหน่อยเพราะว่าซารุมันให้มาตอนแรกรู้สึกจะเป็นสีเทาทั้งชิ้นเลยคล้ายๆกับตัวคาเมะนะครับแต่ว่า ตัวซารุจริงๆมันเป็นสีเหลืองใช่ไหมตัวนี้รู้สึกผมใช้สีกระป๋องพ่นเนาะพ่นใหม่ทั้งชิ้นเลยนะครับแล้วก็ มาทาตัวนี้เป็นตัวเดียวที่ ทำสี เกือบ 100% เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันจะ เนี่ย เพราะว่าถ้าไม่ทำไม่ได้เพราะว่าตัวมันจะเป็นสีเทาแล้วก็ให้สติกเกอร์มาแปะแค่นั้นเองซึ่งมันไม่สวยนะมันไม่เหมือนกับตัวหุ่นจริงๆอันนี้จะเป็น คาเมะจะเป็นประมาณอย่างนี้คาเมะนี่ก็ทำแค่ข้างหน้าเพราะว่า body ในตัว DX อะไรเองมันก็เป็นสีเทาอยู่แล้วนะครับก็ทาแค่สีดำตรงนี้แล้วก็ ทำตัวอักษรข้างหน้าแล้วก็ทาสีดำตรงนี้เข้าไปแค่นั้นเองนะครับโอเคอันนี้จะเป็น detail ของ รูปร่างในแบบโหมด Emblem นะครับเดี๋ยวเราจะไปแปลงร่างมันนะครับแล้วก็มาดู detail ในรูปร่างของร่างสัตว์ ของเจ้าโอริงามิพวกนี้กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการแปลงร่างกันนะครับ จริงๆ minipla เนี่ยมันก็จะแปลงร่างคล้ายๆกับตัว DX แหละเนาะแต่ว่าด้วยความที่มันตัวเล็กกว่ามันก็จะบอบบางกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ เวลาขยับอะไรเงี้ยอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับมันจะมีเสียงหลุดเสียงหักอะไรเงี้ยเยอะหน่อย เดี๋ยวนะเริ่มต้นยังไงแล้วนะอ๋อกางแขนตรงนี้ออก ตรงแขนจะเป็นสลักล็อกเป็นไอ เดือยๆวงกลมนี้ออกมานะครับแล้วกับ ตรงขาก็จะเป็นวงๆนี้ อันนี้จะมี ทำสัญลักษณ์ของ shinkenger ไว้ด้วยนะครับนี่ละเอียดไม่แพ้กับเจ้าตัวใหญ่เลยนะครับ จริงๆ minipla ช่วงเนี้ยมันจะทำออกมาค่อนข้างเจ๋งนะรูปร่างสวยด้วยแล้วก็ รายละเอียดผมว่าครบอะ detail มาครบ นี่เนี่ยแล้วก็ มันจะออกอาจจะแบบไม่ได้แน่นมากอะไรเงี้ยจะหลวมๆนิดนึงนะครับก็ต้อง ระวังระวังหน่อย อย่างนี้เสร็จปุ๊บแล้วไงต่อ อ๋อแล้วก็พับ ท่อนขา อย่างนี้มั้ง อ๋อก่อนพับต้องกางขาสิงโตมาก่อนอีกแล้วผมชอบลืมท่อนนี้ประจำ แล้วก็พับช่วงตัว เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ทำให้มัน เอียงเอียงอย่างนี้มั้งเนี่ยไอ้ท่อนนี้ก็จะค่อนข้างหลวมนะเป็นทุกตัวป่ะไม่รู้เพราะว่า ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนจุดขยับ ตรงเนี้ย มันจะ ไม่แน่นอ่ะไม่รู้ว่าใช้พวกน้ำยาแก้หลวมช่วยมันจะช่วยไหมอะไรเงี้ยนะ แล้วก็พับหัวสิงโตออกมา อย่างนี้นะครับก็จะ ได้ประมาณนี้ ยืนได้ด้วยนะแหมตัวมันเล็กนิดเดียวน่ารักเลยแหละแบบ ถ้าเทียบกับ DX แล้วอะไรเงี้ยผมว่าตัว minipla มันดูทั้งสวยทั้งน่ารักเลย <laughs> เลยแบบดูเจ๋งดีนะครับจะประมาณอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นในส่วนของชิชิโอริงามินะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการแปลงร่างริวโอริงามิกันต่อนะครับ วิธีแปลงก็ เหมือนกันแหละ <laughs> แต่ว่าไอ้เหมือนกันนี่มันกลางไงแล้วนี่ พอดีมันเป็น minipla เนี่ยจุดล็อกมันจะไม่ใช่เป็นแค่สลักดึงออกง่ายๆนะมันจะเป็นเหมือนจุดเบี่ยงอะไรเงี้ยมันทำให้แบบเนี่ยขยับยากอ่ะเปิดตรงนี้ออกมาก่อนก็ได้เอาหมวกตรงนี้จะเป็นหน้ากากนะครับของไอ้ตรงส่วนหมวกของชินเคนโอนะแล้วก็เอาออก นี่ค่อยๆขยับเบาๆแยกออกไปก่อน แล้วทีนี้ก็ เอาช่วงตัวกลางออก แข็งแข็งเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเดือยเบียดไว้นะครับวิธีเปิดอาจจะต้องบีบมันนิดนึงนี่มันจะได้ง่ายขึ้น แล้วก็กางมันออกมา อย่างนี้ ท่อนไหนเป็นท่อนไหนนี่อันนี้จะเป็น ท่อนหลังใช่ไหม นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นท่อนหน้าแล้วก็เปิดมันออกมาอีก พับ หัวมังกรขึ้นมา อย่างนี้ นะครับก็จะเป็น มังกรจิ๋วนี่ได้มาประมาณอย่างนี้ ตัว minipla เนี่ยข้อเสียนิดนึงคือรู้สึกมันจะไม่มีจุดขยับนะตรงปากเปิดอะไรเงี้ยขยับไม่ได้แต่ว่าคอคืออะไรเนี่ยมันจะหมุนดีกว่าตัว DX นะนี่เห็นไหมหมุนได้รอบเลย นี่ประมาณอย่างนี้ แล้วก็ก้มเงยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ detail ดีนะมันก็ แค่ ลดขนาดลงมานิดเดียวเองนะครับสวยเลยน่ารัก ต่อไปก็มาถึงเจ้าตัวคูมาโอริงามินะครับวิธีแปลงก็เหมือนกันอีกแล้วก็เรากางขาหน้าตรงนี้ ไอ้ท่อนบนตรงนี้ออกก่อน แล้วก็มากางท่อนขาหลังตรงนี้ ออกมาอย่างนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยแล้วทีนี้ก็สไลด์มันออกมาอย่างนี้ สไลด์เสร็จปุ๊บเราก็มาเอาหัวหมีตรงนี้ขึ้น แต่พอมันเป็น minipla มันก็จะไม่มีจุดล็อก <laughs> ของหมีแล้วเราต้องกะดีๆหน่อยประมาณนี้แล้วก็ พับขาหน้ามันลงมาอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้แหละแล้วก็พับท่อนหลังตรงนี้ ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ การกันไว้ไม่ให้ ท่อนตัวมันสไลด์กลับมา นี่อย่างนี้แปลงร่างง่ายๆน่ารักเนี่ยมันน่ารักทุกตัวเลยนะเอาจริงๆตอนแรกผมกะว่าทำรีวิวเสร็จแล้วผมจะขายทิ้งสงสัยไม่ขายแล้ว <laughs> ดูแล้วแบบมันตอนแรกว่าจะเก็บ DX อย่างเดียวไงแล้วก็ minipla จะปล่อยเทออกให้หมดเลยตัวที่ทำสีเอาไว้อะแต่พอมาจับดูอีกทีโหมันก็น่ารักมันมีเสน่ห์ของมันอยู่เหมือนกันนะแล้วตามหามาใหม่มาทำสีใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องแล้วไง ไม่มีเวลา <laughs> อาจจะเก็บไว้คู่กันเป็น2เวอร์ชันเลยก็ได้นะ อ่ะทีนี้เราก็จะมาทำการแปลงเจ้าส่วนของน้องลิงนะครับซารุโอริงามิกันต่อนะครับตอน เริ่มต้นก็แปลงเหมือนกับ <laughs> ไอตัว DX แหละแต่ว่า เวลาแปลงมันต้องหามุมดีๆหน่อยเพราะว่าพอมันเป็น minipla มันจะมองจุดสลักอะไรค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ ตัวนี้พอทำสีแล้วมันก็จะค่อนข้างแน่นนิดนึงนะต้องค่อยๆกางออก อ๋อแข็ง อันนี้ผมได้เล่นนานแล้วด้วยนี่ประมาณนี้กางออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ เอามาล็อกกันนะครับแล้วทีนี้ ก็กางช่วงแขนตรงนี้ออก โชว์หน้าน้องลิง ประมาณนี้ ครับก็น่ารักดีเนาะตัวมันเล็กด้วยแล้วก็ ในเวอร์ชั่นของ minipla เขาก็ทำรายละเอียดดีด้วยแหละแล้วก็เลยแบบดูโอเคอยู่ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับเป็นคิวของเจ๊เต่าเรานะครับก็ วิธีแปลงก็ง่ายๆเหมือนกันเลยเจ๊เต่านี้จะแปลงง่ายกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะนี่กางออกมาอย่างนี้ <coughs> แล้วก็เอาช่วงหัวนะครับขึ้น กาง flipper ออก ประมาณนี้ แล้วก็พับมันกลับเข้าไป อย่างนี้ ขยับหัวเต่าให้มันตรงๆนิดนึง นี่ ก็จะได้เจ้าเต่าจิ๋วมาแล้ว minipla นี่มันได้เรื่องน่ารักมาด้วย <laughs> เรื่องรายละเอียดมันดีแต่ว่ามันก็น่ารักอ่ะเนี่ยได้ประมาณอย่างนี้มา ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแปลงร่างเจ้าโอริงามิทุกตัวนะครับเพื่อจะไปรวมร่างเป็นชินเคนโอกัน เลยนะครับเริ่มต้นมาเราเริ่มจากชิชิโอริงามิเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ เพราะมันเป็นตัวแกนนะมันก็เริ่มจากตัวนี้จะดีกว่านะครับก็ ต้องเอาขาหลังสิงโตเนี่ย หดเข้าไป เหมือนตัว DX นะแต่ว่าต้องค่อยๆแกะหน่อยตรงนี้มันจะมีเดือย ตรงกลางตัวมันจะมีเดือยล็อกแข็งแข็งอยู่ตัวหนึ่งนะครับต้องค่อยๆระวังนะครับแล้วก็ ทีนี้เราก็พับขาสิงโตเข้าไปอย่างนี้ นะครับแล้วก็ พอพับเข้าไปได้แล้วปุ๊บคราวนี้เราก็เอามันกลับมาล็อก เข้าหากันเหมือนเดิม นี่ให้มันได้รูปทรงประมาณนี้ จัดไอ้ตรงข้างขาให้มันเข้ารูปเข้ารอยสักนิดนึงประมาณอย่างนี้นะครับแล้วก็ พับช่วงตัว ท่อนบนเนี่ย มาข้างหน้า อย่างนี้นะครับตรงนี้มันจะหลวมๆ ตั้งแต่ร่างสิงโตแล้วใช่ไหมตอนเป็นหุ่นยนต์มันก็จะค่อนข้างหลวมอยู่ ประมาณอย่างนี้แล้วก็ไอ้ตรงขาหน้าสิงโตตรงนี้เราหมุนขึ้นไปนะครับ ไปล็อกเข้ากับเดือยเล็กๆตรงนี้ เดือยตรงนี้ ล็อกเข้ากับรูตรงนี้ เข้าไปอย่างนี้เลย พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็ เปิดหัวมันขึ้นมาหัวมันก็ลักษณะเดียวกันกับไอตอน เป็น DX เนาะก็คือจะมีสองซีกซีกหน้าซีกหลังแล้วก็ พับเข้ามาอย่างนี้ ให้มันได้ลักษณะมาเป็นแบบนี้ ก็จะได้หน้าของ เจ้าชินเคนโอตอนเวอร์ชันยังไม่ใส่หมวกเกราะมาแล้วนะครับนี่ก็คือจะเป็น ท่อนตัวนะครับแล้วก็ท่อน หัวนะครับของเจ้าชินเคนโอ ทีนี้เราก็มาต่อกันที่เจ้าริวโอริงามิกันต่อนะครับ แล้วก็ดึงหมวกตรงนี้ออกมาก่อน แยกออกมาเหมือนกับ DX เลย แล้วก็ มาพับช่วงลำตัวนะครับ ลำตัวก็เหมือนกัน เราจะเอาสลักล็อกนะครับ ล็อกมันให้ ลักษณะเฉียงขึ้นประมาณอย่างนี้ ข้างหลังก็ปิดไปอย่างนี้ ข้างหน้าก็ปิด ให้ลงกับล็อก ตรงนี้จะมีรูใช่ไหมนี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีเป็นเดือยออกมา เราก็ล็อกเข้าไปใน ล็อกของมันอย่างนี้ พับช่วงหัวมังกรลงอย่างนี้นะครับ ให้มันเป็นลักษณะของเท้า ประมาณอย่างนี้ ต่อไปก็มาถึงเจ้าตัวคุมะนะครับ คุมะก็เหมือนกันพับ ขาทั้งสี่ข้างนะครับ เก็บเข้าไปที่ลำตัวอย่างนี้ แล้วก็พับช่วงคอของหมีขึ้นมา ให้เป็นทรงแบบนี้นะครับ ได้มาง่ายๆแบบนี้เลย จากนั้นนะครับก็มาที่เจ้าซารุลิงน้อยของเรานะครับ ก็พับแขน เก็บขึ้นไป อ้าว <laughs> เดี๋ยวผมงงวิธีการหมุนมันนิดนึง อย่างนี้ คือมันต้อง บิด บิดผิดด้านไงมันเลยงง อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ พับกดลงไป นี่ประมาณอย่างนี้ นะครับ ก็แล้วทีนี้ก็ยืดช่วงตรงนี้ออกมา อันนี้เป็นความเจ๋งที่ minipla มีแต่ว่า DX ไม่มีนะครับ ก็คือ ช่วงแขนเนี่ยของเจ้าตัว ซารุกับเจ้าตัวคาเมะเนี่ยมันจะมีจุดบานพับตรงช่วงข้อศอกตรงนี้ให้มาเพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็สามารถหมุนอย่างนี้ได้ด้วยเจ๋งมากเจ๋งมาก ตัวนี้มัน ทำให้มีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้นกว่าตัว DX ตอนนี้มันเป็นยุคนี้มันจะเป็นยุคที่ ผมว่า minipla มันทำดีกว่า DX นะครับ ก็เลยแบบว่าตอนนั้นผมพอนึกออกแล้วว่าทำไมผมซื้อไอ้ minipla อะไรเงี้ยนะ เพราะว่า หนึ่งราคามันถูกด้วย แล้วก็มีการ ปรับปรุงพัฒนาตรงนี้ให้มันดีขึ้นกว่าไอ้ตัว DX ด้วยนะครับ ก็เลย สนใจตัวนี้มากกว่านะครับอันนี้ก็จะได้แขน ด้านซ้ายนะครับ ของเจ้าตัวซารุโอริงามิมาแล้ว สุดท้ายนะครับก็จะมาที่เจ้าตัวคาเมะโอริงามิเหมือนเดิมเนาะก็ กางตรงนี้ออกนะครับ กางตัวมันออกแล้วก็เอาหัว พับเข้า ลืมไปตัว <laughs> มันกางให้สุดเลยนี่นะอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็พับไอ้ตรง flipper ของเต่าตรงนี้นะครับ เข้าไปอย่างนี้ อันนี้ด้วย ประมาณอย่างนี้ แล้วก็หมุนตรงช่วงข้อมือมานี่ข้อมือ ของ minipla ด้านฟากที่มันเป็น ตัวคาเมะเนี่ย มันสามารถ ขยับอย่างนี้ได้ด้วยเห็นไหมนี่ อุ๊ย <laughs> หลุดมือ เนี่ยเป็นหลายมันเป็นเหมือนจังหวะให้ขยับแบบ เอาไว้สำหรับโพสท่าเวลาถือดาบเท่ๆได้อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะ ตรงนี้เจ๋งดีแฮะแล้วก็ บิดอ่ะมันบิดได้ไอตัว DX บิดได้อยู่แล้วแต่ว่าเนี่ยตรงจุดขยับตรงเนี้ย มีเพิ่มขึ้นมาทำให้ดู work แล้วก็ไอตรง จุดข้อพับตรงข้อศอกเนี่ย ก็สามารถขยับได้เหมือนเจ้าเหมือนไอ้ฟากที่มันเป็นซารุเลยนะครับก็ work ดีแล้วหมุนได้เหมือนกันเห็นไหม นี่แต่ว่าพลาสติกมัน <laughs> แข็งๆหน่อยนะต้องขยับเบาๆเพราะว่านานแล้วมันกลัวมันจะ แตกเอา นี่นะครับอันนี้จะเป็นแขนขวาที่เป็นตัวคาเมโอริงามินะครับ ทีนี้พอเราแปลงร่างเจ้าโอริงามิ5ตัว ไปอยู่ในโหมดชิ้นส่วนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามันมารวมร่างกันนะครับเริ่มต้นมาก็เอาไอ้ตัว ขานะครับริวโอริงามิเสียบเข้าไปก่อนเลย ประมาณอย่างนี้ แล้วก็คุมะเสียบเข้าไปอันนี้จะงงหน่อยเพราะว่า ตัว minipla เนี่ยมันเริ่มไม่มีอันนี้แล้วใช่ไหมไม่มีบอกแล้วว่าซ้ายขวาเป็นยังไงนะครับประมาณนี้แล้วก็ เอาไอ้แขนข้างที่เป็น ซารุ เสียบเข้าไป ข้างที่เป็นคาเมะเสียบเข้าไป ประมาณอย่างนี้แล้วก็ทีนี้ก็เอา หมวกใส่เข้าไปแต่ว่าหมวกเนี่ยของ minipla เนี่ยผมแนะนำให้เราเปิดหน้ามันขึ้นมาก่อน มันจะได้มองเห็นเพราะเวลาเสียบเข้าไปมันจะดูยากกว่าตอนที่เป็น DX นะครับ DX มันจะเป็นล็อกมันก็เลยเข้าไปง่ายไอตัว minipla นี่มัน ล็อกมันจะดูลำบากนิดนึง นี่ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นการ รวมร่างตัวเจ้าชินเคนโอเวอร์ชัน minipla เสร็จแล้วนะครับ และนี้นะครับก็คือการรวมร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับของเจ้าชินเคนโอในเวอร์ชัน minipla นะครับ ด้วยความที่ จุดขยับมันมีส่วนที่เพิ่มเติมมานะครับมันทำให้ รูปร่างของเจ้าชินเคนโอตัวนี้ตัวเวอร์ชัน minipla ตัวนี้มันดูสวยกว่า DX เยอะเลยนะครับเพราะว่า ความสูงยาวความอะไรของขาของอะไรเงี้ยมันจะดูดีกว่า DX เยอะเลย แล้วก็จุดขยับเนี่ย มันจะมีบานพับมีนู่นมีนี่เพิ่มขึ้นมาด้วยทำให้มันสามารถเล่นแล้วก็โพสท่าต่างๆได้แบบค่อนข้างโอเคแต่ว่าอย่างช่วงท่อนหลังเนี่ยก็ยังน่าเกลียดเหมือนกัน <laughs> ไอของ minipla นี่แอบจะน่าเกลียดกว่าด้วยเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันดูเป็นแบนอยู่ครึ่งเดียวเลยอ่ะมันดู ผมว่าตรงนี้เขาทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ จุดมีจุดดีก็ต้องมีจุดเสียนะก็คือไอ้เรื่องตรงนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็จริงๆก็คือเรื่องความ เหมือนจับดูอ่ะความคงทนแข็งแรงอะไรเงี้ยเล่น DX มันอาจจะรู้สึกเต็มไม้เต็มมือแล้วก็แน่นๆกว่านะครับอย่าง ตัว minipla เนี่ยมันเหมือนอารมณ์เอาไว้ทำสีเล่นแล้วก็ตั้งโชว์อะไรสวยๆเนี่ยผมว่าลงตัวอยู่นะครับแต่ว่าเนี่ยอย่างจุดเสียของมันนิดนึงก็คือตรงช่วงตัวเนี่ย แก้ไม่หายสักทีก็คือมันจะชอบเทไปข้างหลัง ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาไม่ทำเป็นล็อกแบบกดกึกลงมาได้เลยอะไรเงี้ยมันจะทำให้ตัวนี้มันดูดีกว่าแต่นี่มัน มันกลายเป็นว่า มันจะเผลอปุ๊บมันก็จะเทไปเลยปั๊บ <laughs> ทันทีอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยรวมถือว่าตัวนี้ก็เจ๋งดีนะครับก็คือตอนผมซื้อมาราคามันไม่แพงนะมันเพิ่งออกแรกๆมาอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาทำสีเล่นก็สนุกดีแล้วก็เหมือนอันนี้คือทำแค่เพิ่มบางจุดเองนะเนี่ยไม่ได้ทำทั้งตัวด้วยอะไรเงี้ย เวลามันก็เลยไม่ได้ใช้เวลาเยอะแยะมากอะไรเงี้ยถึงแม้ว่า detail อะไรมันอาจจะ มีค่อนข้างเยอะหน่อยนึงนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวที่ ค่อนข้างเจ๋งนะเนี่ยอย่างดาบเนี่ยผมก็ ใช้ตอนนั้นนะใช้สีเงินไปซื้อมาเป็นโครเมียมเลยนะพ่นแต่ว่าออกมามันไม่โครเมียม <laughs> มันได้ประมาณอย่างนี้เองนะครับแล้วก็ เหลาไอ้ตรงช่วงคมดาบตรงเนี้ยเพิ่มหน่อยนึงให้มันคมอ่ะเพราะว่าของเก่ามันจะทู่มาเลยมันทื่อๆอ่ะ แต่อันนี้ใช้แบบเกลาๆออกไปแล้วมันก็เลยแหลมแบบดูคมๆขึ้นมาหน่อยก็ดูดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้นี่เป็นส่วนโล่นี่คือลูกเล่นจะไม่เหมือนตัว DX นะก็คือมันจะหมุนไม่ได้นะครับมันจะล็อก fix ไปเลย ประมาณอย่างนี้ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแต่ว่าจุดเด่นก็อย่างที่ผมบอกก็คือเรื่องจุดขยับเนี่ยเห็นไหมเข่าเข่าอะไรงอได้แบบ หมุนอย่างนี้ได้เลยเป็นคือมันเป็น full action เลยแหละแต่ว่าดันมามีข้อเสียอยู่ตรงไอ้เนี่ย ไอ้ช่วงท่อนตัวที่ มันชอบเทไปข้างหลังเนี่ยแหละมันก็เลย กลายเป็นจุดเสียของเจ้าไอ้ของเล่นชุด minipla ชุดนี้นะครับไม่งั้นน่ะ perfect เลยตัวนี้นะครับแล้วก็ขนาดมันก็กระทัดรัดด้วยนะเก็บไม่กินที่มากนะครับ ประมาณอย่างนี้โอเคครับอันนี้ก็จะเป็น detail นะครับแล้วก็ลูกเล่นทั้งหมดแล้วนะครับของเจ้าตัว minipla ชินเคนโอตัวนี้นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงพี่น้องก็ทิ้งคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับแล้วก็มีข้อมูลอะไรผิดพลาดอะไรเงี้ยต้องขออภัยไว้ด้วยนิดนึงเนาะ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอาหุ่นตัวไหนมาเล่นให้ชมกันอีกนะครับยังไงฝากพี่น้องมาติดตามรับชมกันด้วยนิดนึงแล้วกันนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เกือบลืมแล้ว <laughs> เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้ไว้ด้วยกันนิดนึงนะครับโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายครับ